หนังสือ Four Thousand Weeks หรือ สี่พัน สัปดาห์ คือช่วงเวลาโดยประมาณที่คนเราจะมีชีวิตอยู่ ถ้าคิดจากอายุเฉลี่ย แปดสิบ ปีนั่นเอง หนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนเทคนิคการจัดการเวลาแบบเดิมๆ แต่กลับชวนให้เราตั้งคำถามกับการจัดการเวลาที่เราถูกสอนมาตลอดชีวิต สาระสำคัญคืออะไร หนึ่ง เวลาของเรามีจำกัดจริงๆ คนเรามีเวลาในชีวิตจำกัดมาก แค่ สี่พัน สัปดาห์เท่านั้น เมื่อยอมรับความจริงข้อนี้ เราจะไม่กดดันตัวเองว่าต้องทำให้สำเร็จทุกอย่าง หรือต้องบริหารเวลาให้คุ้มค่าทุกนาที สอง เลิกไล่ตาม productivity แบบไม่หยุด ทุกวันนี้หลายคนติดกับดักของ productivity คือพยายามทำทุกอย่างให้ได้มากขึ้น เร็วขึ้น แต่งานไม่เคยหมด และกลับรู้สึกเหนื่อยกว่าเดิม การทำให้ทุกอย่างเสร็จ หรือ inbox zero มันไม่มีวันเป็นจริง เพราะงานใหม่จะเข้ามาเสมอ สาม เลือกให้ดีว่าชีวิตจะใช้เวลากับอะไร ในเมื่อเวลามีจำกัด เราต้องเลือกว่าสิ่งไหนสำคัญกับเราจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำทุกอย่างให้ได้ ยอมรับว่าเราทำทุกอย่างไม่ได้ แล้วเลือกโฟกัสเฉพาะสิ่งที่สำคัญ หรือให้คุณค่ากับชีวิต สี่ ยอมรับข้อจำกัดของตัวเอง หยุดกังวลเรื่องโอกาสที่พลาดไปหรือ FOMO Fear of Missing Out โลกนี้มีอะไรให้ทำมากมาย แต่เราเลือกได้แค่บางอย่าง ไม่เป็นไรเลยที่จะปล่อยบางเรื่องผ่านไป ห้า อยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้น เลิกกังวลว่าควรจะใช้เวลาให้มีประสิทธิภาพยังไงดี แล้วหันมาสนุกกับสิ่งที่กำลังทำจริง ๆ ดีกว่า เพราะชีวิตไม่ได้วัดกันที่ปริมาณงานที่ทำเสร็จ แต่เป็นความหมายและคุณค่าที่เราได้รับ หก ความหมายของชีวิตไม่ได้มาจากสิ่งที่สำเร็จเท่านั้น ความสุขหรือความพึงพอใจเกิดขึ้นได้จากการได้อยู่กับคนที่รัก การทำสิ่งที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่เช็คงานใน To Do List ให้หมด ใจความรวมๆที่อยากฝากไว้คือ อย่ากลัวที่จะปล่อยวางงานหรือเรื่องราวบางอย่าง กล้าที่จะเลือกและปฏิเสธในสิ่งที่ไม่จำเป็นสำหรับเรา และที่สำคัญใช้ชีวิตกับปัจจุบันตรงหน้าให้ดีที่สุด เพราะ สี่พัน สัปดาห์มันผ่านไปเร็วกว่าที่คิด สรุปสั้นๆก็คือ ยอมรับความจำกัดของชีวิต เลือกในสิ่งที่มีความหมาย ปล่อยบางอย่างให้หลุดมือ แล้วใช้เวลาที่เหลืออย่างมีคุณค่าจริง ๆ สำหรับคนที่สนใจอ่านรายละเอียดดีๆจากหนังสือเล่มนี้ และสะสมหนังสือไว้ในชั้นหนังสือ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ